ครับ เชิญพบกับคุณวานได้เลยครับ
วัดบ้าอะไรว่าแบบคุณนะครับ
เชิญกับคุณวานครับผู้จะแดกครับ
ผมก็จะกินไปนะครับนี่คือรายการเสื่อมศักดิ์ทีวีฮะเสื่อมศักดิ์เจ้าเก่านั่นแหละครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่นิกุยะนะครับแม่งโคตรแซ่เลยครับแบบว่า ผมก็ทำแบบใครบ้านเขามากินอะนะแบบว่า เฮ้ยมันกินจังไหนวะเฮ้ยกินเป็นบ่วะ
อุ้ยเอาข้าวเจ้ามาปิ้งดูเอาข้าวเหนียวมาปิ้ง
กินลาบก้อยนะแม่
แย่งกูไป เอาทำข้าวจีดูข้าวจีข้าวจี
โอ้โคตรน่ากินเลยอะครับแบบว่า
ฟังเสียงดูครับฟังเสียงดู
อู้พริกได้แล้ว
ฟังเสียงดูฟังเสียงดู
เอาเห็ดผมมา
เอาเอ็ดผมมา เอาเอ็ดผมมา
เป็นที่อะไรครับพี่ครับ
นี่ครับก็คือเนื้อติดมันนะครับแบบโอ้โหน่ากิน
อร่อยเหาะ
ดูครับดูครับดูครับ
ผมจะเล่นมายากลฮะ
แตกแล้วครับแตกแล้วครับแตกแล้ว
แตกแล้วครับแตกแล้วครับ
ครับ
คือ
คุณดูได้ดีนะครับ ผมก็จะเอาไปย่างฮะ ไม่มีอะไรครับ
คือมีอันนี้ใช้แต่ไม่ใช้ตะเกียบกันไง
ใช่ครับติดมาจากเนื้อย่าง
เนื้อมันด้านหมดแล้วเนี่ย
ติดมาจากเนื้อย่างร้านป้างกระทะทองอะนะแบบว่า
เอสตาเอสตาเอสตา
เอสบาร์เนี่ยฮะ
เขาจะรู้จักไหมว่าเอ็ดบาร์
ไม่รู้อ่ะ
บาร์ดูความบาร์
คนอุดรก็จะรู้จักอะนะเอสบาร์
เลือดแลกด้วยเลือด
คุณเช่นเอาเนื้อไปย่าง
ราคาครับราคาเป็นไงบ้างครับราคา
ราคา
อย่าพูดอย่างอย่าพูดอย่าง
ราคาเป็นโคตรทุเรศเลยครับ ทุเรศมากเลยครับ
มาวิ่งออกไป
ซื้อการ์ตูนได้กี่เล่มครับ
โอ้เยอะครับเยอะเยอะเยอะครับ
<laughs> 10 หรือเปล่า เล่มละ45เนี่ย
นิดนึงครับ สำหรับใครที่เป็นสาวก ไม่ใช่ เราได้ทางผมนี้ครับ
ฮะ เดี๋ยว
อะไรครับ
ซื้องานทุ่งหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อครับครับครับ งานทุ่งบ้าเลย
199
มันไม่ใช่ไม่มีครับไม่มีครับ
ลิขสิทธิ์แท้ใช่ไหมครับลิขสิทธิ์แท้
นี่ก็อยู่แท้ครับ
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้คือเห็ดใช่ไหมวะ
เออเห็น
แดกเลยครับ
ตามจริงแล้วนะครับที่ถ่ายเนี่ยก็เพื่อแย่งคนถ่ายกินนะไม่มีอะไรมาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับแบบว่ามันกินไม่ทันกันจริงๆนะก็แบบว่าเนี่ยนะแบบว่า
เหี้ย
มันกินไม่ทันเหรอนะ
อีกอย่างก็คือเพิ่งมากินครั้งแรกเว้ยคือ
เพิ่งมีครั้งแรกนะครับ คือเราไม่ได้มาในนามไฮโซนะครับแบบว่า
ไทยบ้าน
เรามานามไทยบ้านนะฮะแบบว่าไทยบ้านนะ
นอกกรุงเทพน้ำท่วมเรานั่งสุขสันต์สุขีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ สำหรับใครที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับเสาร์หน้าฮะ10 ธันวาไปลงชื่อที่สยามดิสคัฟเวอรี่ลงชื่อ กินฟรีที่โออิชิทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นโออิชิเอ็กเพรสหรือโออิชิอื่นๆนิกุยะก็ด้วย
ครับ
กินฟรีครับ
หมายถึงโออิชิ
วันที่ 11ใช่ที่เป็นเครือที่เครือโออิชิหมดเลยอ่ะที่เป็นร้านอาหารอ่ะ
โออิชิ
แล้วไงครับผมไม่ได้กิน
แล้ววันที่11นะครับ เขาจัดกิจกรรมให้กินฟรีครับวันเวลาครับ สามารถ ลงชื่อวันที่10 ธันวาที่สยามดิสคัฟเวอรี่ซึ่ง เราไม่ได้ไปหรอก
จะพูดทำไมครับ
เราก็เสียนี่แหละเสียเท่าทุนเนี่ยมันแดกกันเลยนะ
วันนี้เราว่าสุขสันต์วันเกิดตาชินนะครับแบบว่า
เออ
เอาร้องเพลง Happy birthday อยากฟังเพลงเลยฮะ
อยากฟังเพลงอะไรฮะ Girl Generation
ไซเบอร์คอกไหมเพลงไซเบอร์คอกไหม
ไซเบอร์คอปครับไซเบอร์
เอาร้องให้ฟังเหรอ
ตึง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 
มันปวดร้าวเกินจะทน
ถ่ายที่อะไรแล้วคนถ่ายไม่กินแล้วครับ
กำลังจะแดกแล้วครับ
คนไหนไม่ต้องแดกฮะ
แดกไปกินไปครับ ผมจะทำรายการแข่งกับนะ
ดู ดูมันเอาหอม
อันนี้ก็คือจมูกหมูนะครับแบบว่า
โอ้ยเหี้ย ที่บ้านกูเรียกจมูกหมูนะ
เนี่ยอันนี้นะจมูกหมูฮะ
จมูกหวาน
อย่าเอาไปใกล้แดกคูล่านะครับเดี๋ยวแดกคูล่ากลัว
ไม่ใช่ฮะนั่นมันกระเทียมนะฮะคุณเข้าใจผิดแล้วนะ
อ๋อครับ
โอ้ยมึงอย่าบอกใครสิกูยังว่าอยู่
ฮะ มุกนี้โดยคนนี้แหละฮะ
มึงอย่าบอกสิไม่กูอายเขา
ชิโนฮาร่าทาเคชิครับ
เสื้อเขาที่โคตรเท่เลยฮะ
เชี่ยแบตหมด ลาเร็วลารายการเร็ว
ลา
สวัสดีครับรายการเราขอลาไปก่อนวันนี้ครับ
นะครับ